ตอนนี้เรามาถึงที่ Vigeland Parken แล้ว ประตูทางเข้าสวยมากเลย เราเข้าไปดูกันค่ะ ใน vigeland parken ก็จะเป็นพวกสถาปัตยกรรมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะเป็นทางเข้า เมื่อกี้เดินเดินผ่านประตูเข้ามาแล้วก็เดินมาสักแป๊บหนึ่ง ไม่ถึงห้านาทีผ่านต้นไม้สวยๆ โอ้ สวยมาก กว้างเชียว นี่เป็นสถาปัตยกรรมมนุษย์นะคะ ตอนนี้เราเดิน กำลังจะเดินจากตรงสถานีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตึกโอเปร่า เราจะไปที่ ตึก munch อยู่ข้างหน้านู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง